สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ วันนี้ก็เป็นวันที่พายุออกนะครับ พายุฝนออกแล้ว ปล่อยแพะปล่อยแกะไปเลี้ยง แต่บริเวณที่เราจะไปเลี้ยงนะครับ เห็นไหมครับ จะมีน้ำท่วมน้ำขังอยู่ เพราะว่าฟาร์มเราอยู่ที่ดอนนะครับ หรือว่าที่โนนภาษาอีสานบอกว่าที่โนนนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีน้ำขังอยู่นะครับ ที่อำเภอเมืองชัยภูมิ แต่ทางชีลองฟาร์มครับ ก็ยังมีน้ำขังอยู่ เห็นไหมครับ ยังไม่มีน้ำนะครับ น้ำขังเป็นบางส่วน ตอนนี้ครับเราก็ปล่อยแพะไปเลี้ยงเหมือนเดิมครับ ที่เดิมด้วยบริเวณที่ดอนหน้าฟาร์มครับ จะมีที่แห่งหนึ่ง เจ้าของที่เขาไม่ได้ทำอะไรนะครับ แล้วก็ปล่อยวัว ก็ปล่อยแพะ ปล่อยแกะมาเลี้ยงนะครับ เพราะช่วงนี้ช่วงฝนออกแล้วครับ ช่วงฝนพายุฝนออกแล้ว ก็ยังไงก็แนะนำให้เกษตรกรคนเลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ เลี้ยงวัวนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับ ระวังด้วยช่วงแพะแกะวัว อากาศเปลี่ยนแปลงครับ จากที่ฝนตก ต่อมาก็มีแดดออกอากาศร้อนครับ โอกาสทำให้แพะแกะวัวป่วยได้ครับ ป่วยด้วยโรคไข้ จะเป็นไข้หวัด เป็นไข้ธรรมดา ไข้ขาแข็ง หรือว่าไข้ขาเกร็ง ยังไงก็ให้ดูแลรักษาดีๆนะครับ ต้องดูแลเป็นพิเศษครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง จากช่วงฝนแล้ว ก็จะมีช่วงหน้าร้อนครับ เห็นไหมครับ อากาศร้อน ร้อนขึ้น เราก็ดูแลเป็นพิเศษครับ โอกาสที่แพะแกะวัวป่วยได้ครับ เห็นไหมครับ ตามบริเวณนี้ครับ บริเวณทุ่งนาตามคันนาครับ ยังมีน้ำเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ในที่ลุ่มที่ดอนครับ ที่ลุ่มนะครับ ก็ยังมีน้ำอยู่ประปรายครับ
ไป
แต่ในที่โคกหรือว่าที่ดอนครับ ที่เราอยู่นี้ก็พอได้กินข้าวครับ ข้าวยังไม่ตายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ แพะเราก็กินหญ้า แล้วก็วัวก็กินหญ้าด้วยกันนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ช่วงพายุออกแล้ว ก็ให้รักษาสุขภาพทั้งแพะทั้งแกะทั้งวัว แล้วก็คนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะด้วยนะครับ ให้รักษาสุขภาพดีๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ